และแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะทุกคน Vlog วันนี้จะพาทุกคนไปงานแต่งงานของพวกเรากันค่ะ เรารอวันนี้มา สิบ ปีแล้ว บรรยากาศภายในงานจะซาบซึ้งอบอุ่นและตราตรึงหัวใจแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ
ตื่นเช้ามาขอมาร์กหน้าอีกสักรอบค่ะทุกคน วันนี้จะต้องสวยแล้วก็ฉ่ำที่สุดไปเลย จะบอกว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยค่ะทุกคน ตื่นเต้นมาก ตอนเช้าก็ต้องตื่นแต่เช้า ตอนนี้ก็ถึงแล้ว แล้วลากกระเป๋ามายังกับย้ายบ้านเลยค่ะ ก็ไม่เคยแต่งงานค่ะ หยิบหยิบมาก่อน
ตอนนี้พี่ก้ามหลานๆแล้วก็เพื่อนๆก็เริ่มมากันแล้วค่ะทุกคน เจ้าสาวเจ้าบ่าวก็พร้อมแล้วเหมือนกัน Let's go ทีมแต่งหน้าญาติๆขอออกนำไปก่อนนะคะทุกคน วันนี้มี หกเจ็ด คิวเลยค่ะ ตัดภาพมาที่เจ้าสาวค่ะ เริ่มเลย วันนี้เราใช้บริการของทีม Homeless Makeup นะคะทุกคนบอกเลยว่าสวยจึ้งรับประกันเลยค่ะ แต่งออกมาในลุคตอนเช้าก็ประมาณนี้ค่ะ สวยหวานมาก ฝากจูเนียร์ด้วยนะคะ ขอให้หล่อให้ไม่เหมือนทอม แอบมาแวะดูห้องพี่ๆทีม staff กันบ้างค่ะทุกคน ห้องนี้เราก็จัดไว้ให้พี่ๆทุกทีมเนี่ยสามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันได้ที่นี่ แล้วก็ทำงานได้อย่างสะดวกด้วยค่ะ มาถึงก็เจอทีมพี่กันก่อนเลย เอ็ม ซี กันนะคะ ก็จะดูแลในเรื่องของพิธีกร แล้วก็ run คิวของเราในวันนี้ค่ะ
สายคอนเทนต์แบบเราตากล้องต้องชุดใหญ่แน่นอนค่ะ จากทีมพี่ Big on the way ค่ะ มีทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอ หลังจากนั้นก็ลงมาด้านล่างกันค่ะทุกคน สายมูเตลูอย่างเรานะคะ ก็ไม่พลาดที่จะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ ขอให้งานวันนี้ราบรื่นราบรื่นนะคะ สาธุสาธุ จากนั้นก็ขึ้นมาด้านบนกัน เจ้าบ่าวก็แต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ เฮ้ย ตัวนี้ เอ้ย คนนี้ค่ะ หล่อแล้ว เราก็ไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มา finish look กันค่ะ แต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อยแล้วก็ลงไปซ้อมพิธีการกันค่ะ ทุกอย่างข้างล่างตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ ขันหมากใช้จากทีมนภัสนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆ และเราประทับใจตรงที่มันเก็บได้ด้วยทุกคน คือมันเป็นความทรงจำที่มีคุณค่าสำหรับเรามาก แนะนำจริงๆค่ะ เราก็จะมาซ้อมเลยค่ะ ทุกๆพิธีเลย ก็จะซ้อมกราบ ซ้อมนั่งพับเพียบให้ได้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเก็บภาพคู่กันค่ะ จะบอกว่าบรรยากาศคือดีงามมากค่ะ มูดดีไว้ดีจริงๆค่ะ และตรงนี้ค่ะทุกคนเป็นที่อวยพรค่ะ โทรศัพท์ทุกคนสามารถแบบ say hello แล้วก็อวยพรกับเรา เราก็จะแบบได้ยินทุกคน ตรงนี้คือล้ำกว่าค่ะ คือจะเป็นภาพวิดีโอค่ะ อันนี้เราก็จะบอกให้ทุกคนแบบช่วยอวยพรให้บ่าวสาวด้วยนะคะ เพราะทุกคนเห็นก็จะมาอวยพรกันค่ะ ถัดมาตรงนี้จะเป็น photo booth นะคะ จากร้านเดอะมีโมค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปแขกก่อนที่แขกจะเข้าไปถ่ายรูปกับเจ้าสาวเจ้าบ่าวค่ะทุกคน นี่เลยเอาไว้เบรกคนได้เป็นอย่างดีเลย และหลังจากนั้นเข้ามาด้านในค่ะ ทุกคนก็จะพบเจอกับ photo booth อีกเจ้าหนึ่งค่ะ ก็คือชื่อ Fulfill Photo Booth ค่ะ อันนี้ตรงนี้ก็มาด้านในแล้วนะคะ แขกก็จะได้มาเขียนคำอวยพรให้เราด้วย เราเลือกเป็น template แบบให้แขกเขียนคำอวยพร แล้วก็มีรูปแขกด้วยค่ะ ถือว่าได้เห็นหน้าเขาด้วย ถัดมาเลนนี่ไอศครีมค่ะทุกคน เป็นร้านไอศครีม homemade ที่อร่อยมาก แล้วดีไซน์ก็เก๋ไก๋มาก รสชาติก็อร่อยค่ะ อยากจะบอกว่าก่อนมาแต่งงานนะคะ เราไปชิมกันก่อนนะทุกคน แล้วก็เลือกรสชาติที่ชอบมาด้วย หวังว่าแขกทุกคนจะชอบนะคะ บรรยากาศด้านในโต๊ะสวยๆ และ barricade จากนครโต๊ะค่ะทุกคน บอกเลยว่าโต๊ะเขาดีไซน์ แล้วก็ผ้าผูกโบได้แบบ ทันสมัยเข้ากับธีมงานสุดๆเลยค่ะ ประทับใจ ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะ ของเช่าของใครหลาย ๆ คนค่ะ เบียร์สิงห์ค่ะ จัดมาให้เลยค่ะแปดถังถังละ สามสิบ ลิตรค่ะ เอาให้จุกๆกันไปเลย เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นพิธีหมั้นแล้วค่ะทุกคน มีเรื่องพีคให้เล่าอีกค่ะทุกคน รอติดตามชมกันด้วยนะทุกคน